สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกนะคะเนาะมื้อนี้ก็อากาศดีๆที่หน้าบ้านน้องอ้อยกับน้องน้ำหน้าร้านค่ะของน้องอ้อยนะคะเนาะกะมื้อนี้นี่น้องอ้อยก็ติดไม้ละปกติน้องอ้อยก็มีอยู่ได้ค่ะไม้แต่ว่าน้องอ้อยแค่บ่ถนัดในการใส่ซื่อๆเนาะค่ะเนาะน้องอ้อยถนัดแบบถือโทรศัพท์ไปมาไปมามันสะดวก สบายแล้วก็รวดเร็วดีเนาะค่ะเนาะกะจังใดกะถ้าบ่ได้ยินเสียงหรือจังใดน้องอ้อยก็ปรับปรุงแล้วนะคะ นี่ติดไม้แล้วค่ะที่จริงไม้ลอยก็มีอยู่ แต่ว่ากะตัวนี้กะลองเบิ่งว่าเสียงมันจะชัดแจ๋วบ่คะเนาะ กะ มื้อนี้มาอยู่ข้างหนองลมเย็นสบายค่ะมื้อนี้อยู่ข้างหนองก็ต้องมีเมนูแบบ สัตว์น้ำเนาะค่ะเนาะน้องอ้อยจะพาไปเบิ่งว่ามื้อนี้เมนูจะเป็นเมนูอีหยังเนาะค่ะเนาะ น้องอ้อยซื้อไว้มื้อเช้านี้ขังไว้ย่านมันตาย ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะนี่น้องอ้อยขังไว้ในนี้ดอกบัวกำลังสิ หุบแล้วค่ะที่จริงอ่ะน้องอ้อยซื้อไว้แต่เช้าๆแล้วแล้วก็ว่าจะเฮ็ดตอนเช้าพอดีลูกค้ามากะเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้แน่ก็เลย บ่ทันเนาะค่ะเนาะเข้าไปเบิ่ง เอาไปดูเมนูอาหารกันเลยดีกว่า นี่ค่ะพี่น้องค่ะน้องอ้อยขังไว้ในนี้ นี่ไง เบิ่งน้องอ้อยยามันตากแดดยามันตาย กันนะคะ อุ้ยกบกบกบ อุ้ย ไปแล้ว กบลายค่ะเขียดลาย อ่ะ คุณน่ะลายไหน เห็นมาปลาจ้ะปลาน้อยปลาน้อย มาดูเป็นเมนูอะไรเอ่ย ยังบ่นอสิรอดหรือสิ ยังไง อุ้ยตายแล้ว น้องคะ อันตายก็มีอยู่อันสดก็มีอยู่ กุ้งค่ะกุ้ง นี่ค่ะ ซื้อไว้มื้อเช้ายังเป็นแต่อันตายก็มีก็บ่เป็นหยังเดี๋ยว เลือกเอาที่มันเป็นๆเนาะค่ะอันที่ตายเดี๋ยวเอาไปคั่วนะคะ นี่ก้อยแบบสุกกับแบบดิบเนาะค่ะเนาะ มาเร็วมาเร็วมาค่ะพี่น้องคะเห็นกุ้งสดบ่ได้ค่ะ อยากกินกุ้งเต้นบ่แม่นกุ้งเต้นดอกกินตำบักหุ่งกับกุ้งเต้น ตำบักหุ่งเพิ่มอย่างดีเลยค่ะเมื่อคืนตำไปแล้วครึ่งนึง เมื่อคืนตำใส่กุ้งสด แล้วก็เดี๋ยวน้องอ้อยจะขูดบักหุ่งแล้วก็จะนี่เด้อค่ะน้องอ้อยก็จะมาขั่วกุ้งเพราะว่ากุ้งของเฮามันมีกุ้งที่ตายกับกุ้งที่สดกุ้งสดกุ้งเต้นก็จะกินกับตำบักหุ่งแล้วกุ้งที่ตายน้องอ้อยจะขั่วแล้วก็จะมาก้อยเป็นก้อยกุ้งนะคะเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการทำเดี๋ยวขอสับบักหุ่งก่อนเด้อจ้าเด้อ กุ้งนี้เฮาก็ ล้างให้สะอาดนะคะเนาะโอ้ยตายหลายให้ คือตำบักลอยนึงแม่กุ้งเต้นเยอะตัวดังเราได้รับตัววะ ไม่ได้ให้แล้วไม่เป็นไรเราก็สามารถกินสุกได้ มันก็ไม่ตาย หัวมันสุกสักหน่อย กุ้งธรรมชาตินะคะนั่นนี่มันเป็นกุ้งเลี้ยง ปกติก็ตำมะฮุ่งกระแซ่บด้วยกัน มาค่ะพี่น้องคะ กุ้งของเราก็คั่วสุกแล้วนะคะเมนูนี่กินได้หลายคนเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเป็นเมนูดิบนี่กะสิมีแต่น้องอ้อยกินผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ น้องหงพี่สาวกินดิบบ่กะ มาดูกันใกล้ๆเลยจ้า ก้อยกุ้งของเรา น้องอ้อยก็สิใส่ตะไคร่น้ำ หั่นก่อนนะคะหั่นบางๆ ก้อยกุ้งใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดหั่นฝอยจักน้อยนะคะพี่น้องคะ จะได้หอมเครื่อง สมุนไพรของเรา แล้วก็ นี่มะกอกของพอดีน้องอ้อยมีแต่มะกอกดิบเนาะค่ะเนาะน้องอ้อยก็สิ ย่ำใส่น้ำ นี่ค่ะ ยำใส่เลยถ้าผู้ใดว่ามีมะกอกสุกก็ยำคือบักฮุ่งนี่ค่ะสับไปเลยค่ะ ก็จะ ฟานไปเลยค่ะ พอแล้วใส่จักหน่อยหนึ่ง ใส่นั่นในมันไปพร้อม อย่ามีผู้ใดมาก นี่ค่ะ อ่ะเด็กเวทลาบปรุงละจ้า ใส่พริกของเขาเลยตามความชอบ ข้าวคั่วค่ะ ผงนัวค่ะพี่น้องค่ะผงนัว มาลายได้นี่นิดนึงสองรอบ <laughs> น้ำปลาค่ะน้ำปลา สักหน่อย ใส่น้ำปลาร้าน้ำ เพิ่มความนัว แล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรของเรา แล้วก็บักนาวค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ไปเลยเดี๋ยวจะหมัก คนค่ะคนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่นี่ใส่ไปเลยจ้ะกุ้ง หลายอยู่เด้นี่ หอมขนาด ก้อยกุ้งค่ะก้อยกุ้ง เกลืออีกนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ จางเกลือจักหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีไปเลยค่ะ เสร็จค่ะเสร็จ พ่อค่ะพ่อ จัดจานเลยจ้า ก้อยกุ้ง ใส่บักกอกสีจะแหล่จักหน่อยนะคะเนาะ พอมาตำบักฮุงเฮิมกันต่อจ้า นี่ค่ะตำบักฮุงเฮิมจ้าพริกกระเทียม บักพริกอันนี้สุดยอดเผ็ดเลยเด้จ้ะเขาเอิ้นบักพริกเอียงเนาะ พริกลาว พริกเอียงโยอ่ะ พริกกะเหรี่ยง <laughs> พริกลาวอ่ะ หอมขนาดหอมบักพริกค่ะ ใส่มะกอกค่ะมะกอก ตำบักหุ่ง ใส่ไปมะเขือเทศของเรา ผงนัวชึบ <laughs> ดำค่ะดำรอบดำค่ะรอบดำน้ำปลานิดนึงพ่อว่าเดี๋ยวเราจะใส่ปูดองอยู่ ปลาร้าค่ะปลาร้า ปลาร้านี่ ปลาร้า ต้มเลยจ้ะนี่ พี่สาวต้มไว้ แล้วก็ ขาดหยังขาดหยัง ตำก่อน อีปูค่ะอีปู โอ้ยลืมบักนาว งานแล้วว่าขาดหยัง จะเครื่องเปียงบ่มักสมบันไดจ้ะ เส้นเข้าไปใส่เส้น ใส่บักหุ่งใส่ต่างๆ นะ บักหุ่งเพิ่ม จวดไป ค่ะ เออพี่น้อง ตำบักหุ่งเพิ่ม น้ำลายแตกหอมหอมบักกอกหอมบักนาว ซีมนะคะซีม ไอ้ปูดอง นี่ค่ะ ใส่เป็นตู้ไปเลย พอมันจะเค็ม แกะจักน้อย มันๆเลยจ้ะนี่ปูดองเอง พี่น้องคะ เสร็จค่ะเสร็จได้เวลาก่อนนะอีปู จะมาคุงเพิ่มค่ะพี่น้องคะ อันไหนปู พระเอกของเข้ามาบาทที่นี่ ได้เวลา พี่ไม่เมี่ยนเตียงข้างนอกนะ กุ้งเต้นกุ้งเต้น นะย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไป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 กินกันจ้า
กุ้งดิบ
ลองกินดูตัง
บ่
โอ้ยกุ้งเต้นค่ะพี่น้องค่ะ นะ กินกุ้งเต้นนะจ๊ะเด้อใส่มือแล้วค่ะเด้อเปิบละเปิบ แซ่บค่ะกับตำบักหุ่งอีปูดองอีกต่างหาก ไปร้าน ก้อยอู้กินข้าวก้อยอู้ แซ่บค่ะแซ่บ นะ
อยากกินแซ่บๆกับกล้วยอู้
มาเยอะอ่ะ โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้องค่ะนะ ผู้ใดที่เคยกินแบบสิติดใจ นี่ค่ะ
โอ้ยกุ้ง
เก็บ แซ่บแต่ว่าหุ้งลืมก้อยกุ้ง
ไม่ยังนี่กินสิ่งมีชีวิตบ่ดิ
จ้า เอาติดมือ
อย่ามาซูมไกลหนาเด้อ
เก็บค่าขยะดิ
ไม่ไปหานี่
เอาติดมือจ้ะใช่ป่ะ จ้ากิน น่าจะกินตำบักหุ่ง
นั่นน่ะนั่นตะกร้าลูก บ่กล้าเอาพี่ดอก
ไม่กล้าบ่ ทั้งเก็บทั้งกิน อยากเสียดายมันจ้ะ เดี๋ยวมันก็เน่า โอ้ยคนหอยยายสั่งเลยบัดนี้ ตัวเอิญยายสั่งกัน
แซ่บ
หัวบักกอกกินกับแซ่บ นี่แม่ไปเก็บหัวบักกอกมาให้ลูก กลาง
งานประกอบก็ผักอีเลิศเอามา
นี่ค่ะ
เด็ดใบของลุงมันได้ลูก
บอสตอนนี้ไทยมันบ่มืด
นั่นน่ะ
ยังเกาะ
ต้นสูงๆเอาใบลุ่มมันสองใบ
เออ
ลงมาอีก อย่าให้มันหัก
เออ
พอน
กูยอมบักกอกค่ะอันนี้ท่าน
แล้วก็ผักอีเลิศมานำ
ผักอีเลิศมาจักหน่อย น้ำผักคา เก็บมาลวก
ชะพูลูกชะพูอันนั้นชะอม เด็กหน่อยสมัยมันน้อยบ่ค่อยรู้จักผักเด้อพี่น้อง
โอ้ยดูนะ หยิบดงดง
แน่
แซ่บค่ะแซ่บ พี่น้องค่ะอีปู
พอละ
โอ้ตับมะฮุงเฮิม ตั้งกองกินเด้อเด้อจ้าพี่น้องค่ะคุณ มาพี่สาวกินชูชีหยังเอาว่ามันกินกุ้งสด
บ่สู้
มันจะบลอกล่องเลยนะ
อืม
แซ่บ
จับอีก
เห็นไหม บรรยากาศมัน ใบมะกอกกับ
เห็นบ่ก
นี่มันเข้ากันเลยจ้ะนี่ มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย นะพี่สาวก็กิน
โอ้ย
โอ้ยก็อยาก
บอกได้เลยว่า
ก้อยกุ้งกับใบบักกอก ก้อยกุ้งถูกแล้ว งดดราม่าเด้อจ้า
อืม
<laughs> กุ้งเต้น กุ้งเต้นเป็นอาหารของคนภาคอีสานเด้อจ้าเด้อ แซ่บ
โอ้ถือกันแห้ง
ไปครัวกันเลยได้ตัง
นี่ก็กินกับมันนี่กลับเลย เห็นไหม
อ่ะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เอาพิซซ่าฮัทมาแลก ก็กินคือเก่า
ฮะเดี๋ยวตั้งกองกินกันนะจ้าเอาไป ก็กินแบบ
ให้เรากินนะ
แซ่บ นี่โอ้ยน้องจังไปตักแกงไก่มาให้แม่แน่กินข้าว
โอ้ยมีจังเขาไม่ใช่ไง
<laughs> น้อง
น้องจกแล้ว
ไปเฮ็ดไหม
ไปเฮ็ดมาใหม่
แดดกระซองเฮียนหลังบักไงพากับมาแงกันอยู่นี่นะ
เอาผ้าสีดำขึง
มืดอีกแล้วเดี๋ยวกันกินน้ำกัน
ที่สะท้อนแสงมันมืดเด้
ไปเนี่ยเรียนมาก จริงๆมันต้องหันหน้ามาทางพี่ คุณน่ะบักกะโทกโลก เนี่ยเต็มเนี่ย สมกับหิวเขา กินข้าวได้กระแสบเพื่อเกาแต่มาหุ้ง
อืม
ขายของดีจนไม่เวลานั่งถ่ายคลิปตำบักหุ่ง ข้าวเที่ยงเลยจ้า
สิอิ่มเลยเด้นี่
อิ่มก็อิ่มคือประเทศอันน้ำเงี้ยวมาสู้แน่ ยัง เดี๋ยวอะเสียตังค์ เฮ็ดไปเลย เฮ็ด ถ้าขายเจ้าเฮ็ด ถ้าจะเฮ็ดกินพี่ต้องสั่งเฮ็ดเลย
อ่ะลุก ได้นั่งแล้ว
ซ่อนออกมาอีกแน่ซ่อนอ่ะซ่อนอ่ะ
เอาเสียน้ำอยู่บ่
เอาบ่ตัง
ไม่เอาดอก
เอากะเหลาเอากะเหลาน้ำเงี้ยว ซ่อนมาว่าเอาไปซ่อนใช่ไหม ซ่อนมาเพียหมูน้ำต้มข่าไก่จ้ะ บ้านได้กินข้าวเช้าอยู่ อย่ามาจังนั้นเที่ยงกันบ่ เที่ยงดอก แล้วก็บ่เที่ยงลูกเนี่ย งอแห้งกับบ่ได้จ้ะยาร้านตื่น
แต่เราน้ำเงี้ยว
ซื้อมาเด้อ เกาเหลาน้ำเงี้ยวค่ะแซ่บๆ ใส่ชิมมึงดูใส่อีหยังใส่กุ้งใส่ปลาดุกตำบักหุ่งบ่
แม่ไปใส่ อยู่ในเบิด เอาหน่วยบกกอกใส่น้ำ
ไม่มัน เดี๋ยวใส่เบิ่งก่อนใส่ใบบักกอกน้ำนี่ ส้ม เมียงกุ้งใส่ตำบักหุ่งจ้ะ หอม อ๋อส้ม
ปรุงบ่ ปรุงอยู่
น้องตังว่าตำบักหุ่งเข้มพี่น้อง เต็มปากเต็มคำเลย มันคือความจริง
ไม่เอาน้ำมาเนี่ย
อย่ามองยังอย่าปิดกั้นการมองเห็นสิ
ไม่ให้แม่นะ เผ็ด
แม่เฮ็ดเพียกิน
อ๋อรู้แล้วกินอันนี้
อืม
มันได้บ่รู้รสน้ำเงี้ยว โอ้โหเด้ จางว่าน้ำเงี้ยวเป็นไง น้ำเงี้ยวเป็นไงแม่ แซ่บอยู่ แสดงว่าเป็นน้ำกินใบอันนี้ ขายไปหลายถ้วยแล้วนะ
ตำบักหุ่งกินเลนกินหัวไป
ไปต่อไม่ได้แล้ว
ครับ
สี่ละถ้าอิ่ม
อ่ะ
สดยังมาหัน
ส่วน
พี่เอกว่ามันสดน้ำตำบักหุ่งมาดัง ดังโฮกกว่าหนึ่งสดน้ำตำบักหุ่ง
แซ่บ เผ็ดเนาะ เผ็ดสดห่อนบาทนี่
จะเอามาขาหมู
น้ำตาแตกมื้อเช้ายายท่านก็มากินน้ำเงี้ยว ประเดิมบ่
บ่ FC มาประเดิมก่อน
เอา FC มาประเดิมก่อนกะโอ้น้องอ้อยก็ลืมขอบคุณ FC นะคะ ที่มาอุดหนุนน้องอ้อยเนาะค่ะเนาะหลายๆท่านทุกๆท่านที่แวะมาอุดหนุนอัน น้ำเงี้ยวผัดไทยน้องอ้อยนะคะเนาะก็จังไดก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าอ่ะจังไดกะ
ขอบคุณคือกันค่ะ
ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะก็สิกินกันแซ่บๆต่อไปเผ็ดค่ะเผ็ดทั้งเผ็ดทั้ง
บัดนี้พี่สาวตื่นมาสิแต่งหน้าก่อนหมู่เลย บ่อย
บ่ได้ตั้งตัวเลยนะ มาแบบบ่ได้ตั้งตัวเลย
ขออภัยในความหนาสด
จริงๆแล้วจะเป็นธรรมชาติว่าซั่นพี่น้องค่ะอ่ะคลิปนี้ก็น้องอ้อยก็ลาไปก่อนนะจ้าเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องอ้อยติดตามน้องอ้อยนะเด้อจ้าเด้อลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะไป
เหนียวดื้อแล้ว
เหนียวเด้อแล้วอิ่มแล้ว
แม่นบ่ล่ะมวยมาเก็บคาเหลว
<laughs> ว่าเป็นลูกค้าที่ไหนมาเก็บค่าเลขที่เหนียวสต็อปให้นะ
เออ